สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ในตอนที่ สองร้อยแปดสิบสอง ชื่อตอนว่าต้องการคุณเนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกมากเลยครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับคอนเซปต์ของช่องเราจะเน้นการพูดคุยวิเคราะห์ในส่วนเนื้อหาของการ์ตูนนั้นๆและเพื่ออรรถรสความสนุกในการอ่านของเพื่อนๆผมจะไม่พยายามใส่รสนิยมอคติความไม่พอใจลงไปในเนื้อหาแต่ถ้าจะมีก็อยากจะให้มีเพียงแค่ความสนุกเท่านั้นเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องก็สมัครกันเข้ามาได้ส่วนท่านไหนไม่สะดวกแค่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ยินดีครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ณตอนนี้ก็ออกมา ยี่สิบหก เล่มแล้วเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อมาอ่านกันได้ฉบับลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจมีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเดิมในตอนที่แล้วสมการของการวิวัฒนาการที่เอโกะอยากให้อิซางิได้เข้าใจด้วยตัวเองก็คือการที่ผู้มีพรสวรรค์ต้องเข้าใจจากเบื้องลึกก่อนว่าอัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ต่างก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันต่อโลกใบนี้อย่างมีนัยสำคัญดังนั้นผู้มีพรสวรรค์สามารถต่อกรกับอัจฉริยะได้อย่างสมน้ำสมเนื้อด้วยการใช้วิธีการต่างๆในการรับมือเช่นการใช้แท็กติกข้อมูลหรือตรรกะความคิดใหม่ๆสิ่งนั้นนั่นแหละคือทางรอดของผู้มีพรสวรรค์ที่เป็นไปได้และเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยแปดสิบสอง ก็เปิดฉากขึ้นทันทีที่ตัดบอลได้โลกิก็เลี้ยงบอลพุ่งตกไปพร้อมกับที่ผู้บรรยายทางทีวีก็พูดขึ้นโอ้ระบบ Star Change System กำลังนับถอยหลังลงเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมมาสเตอร์ของทั้งสองทีมเหลือเวลาอยู่ในสนามอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นไม่สิต้องบอกว่าอีกเพียงแค่ห้าสิบเก้าวินาทีต่างหากครับประตูสุดท้ายของการแข่งขันแมตช์นี้จะออกมาเป็นอย่างไรกันนะผู้บรรยายพูดบรรยายทางด้านไกเซอร์หลังจากที่ตะโกนระบายความอัดอั้นออกมาเขาก็วิ่งเต็มสปีดไล่ตามโลกิไปเขายังคงกัดฟันแน่นเจ็บใจในความต่างชั้นทางด้านร่างกายที่เห็นอยู่ตรงหน้าห่างออกไปที่ด้านหลังมีอิซางิกำลังวิ่งตามมาภายในใจของเขาก็พยายามคิดวิเคราะห์ทำความเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดไกเซอร์ไม่ใช่อัจฉริยะงั้นเหรอเอจะว่าไปแล้วสิ่งที่หมอนี่ทำเหมือนกันกับฉันเลยนี่นาเขาทำการยึดครองสนามทั้งหมดด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของตัวเองที่มีวิธีการนี้นี่มันวิธีการแบบเดียวกันกับฉันชัดๆใช่แล้วอย่างไม่ต้องสงสัยเลยไกเซอร์คือผู้มีพรสวรรค์เหมือนกันกับฉันอย่างแน่นอนแล้วยิ่งถ้าคิดย้อนไปถึงทุกคำพูดทุกการกระทำทั้งหมดที่ผ่านมาของหมอนี่แม้ว่าภายนอกจะดูเป็นพวกคนที่ชอบทำอะไรเข้าใจยากแต่ที่จริงแล้วทั้งหมดล้วนมีตรรกะเหตุผลที่สามารถเข้าใจได้แบบคนทั่วๆไปอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นคำพูดและการกระทำแม้แต่ไกเซอร์อิมแพคลูกยิงที่เกิดจากการตวัดเท้ายิงที่รวดเร็วที่สุดในโลก สิ่งนี้คืออาวุธที่ถูกหมอนี่คิดขึ้นมาอย่างดี ว่าการตวัดเท้ายิงที่รวดเร็วแบบนี้นี่แหละคืออาวุธเด็ดที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นตะลึงจนต้องยอมสยบให้ ความแข็งแกร่งทั้งหมดของไกเซอร์ไม่เหมือนกับความเร็วของโลกิหรือความวิปริตผิดมนุษย์ของลิน แต่มันคือความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นมาจากการออกแบบฝึกฝนสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ไกเซอร์คือคนประเภทที่วางแผนทั้งหมดเพื่อสิ่งที่โลกมองว่านี่คือสิ่งสุดยอดสูงสุด อิซางิทำการสรุปตัวตนของไกเซอร์ออกมาอย่างละเอียด พลางภาพของลูกยิงไกเซอร์อิมแพคก็ปรากฏขึ้นมาในจิตใจ และเมื่อคิดมาถึงตรงนี้อยู่ๆอิซางิก็รู้สึกเอะใจถึงความเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันคิดว่าไกเซอร์ทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่โลกมองว่าเป็นสิ่งสุดยอดงั้นเหรอ เฮ้ย หรือว่าผู้มีพรสวรรค์กับบุคคลที่มีอีโก้แบบองค์รวมจะเป็นสิ่งเดียวกันนะ อิซางิเกิดคำถามใหม่ขึ้นมา เขาพยายามรวบรวมสติไล่เลียงวิเคราะห์ทั้งหมดอย่างช้าๆ เอาล่ะใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ก่อนอื่นต้องกลับมาที่ทฤษฎี ego type ที่ฉันคิดเอาไว้ ว่าคนเรานั้นจะมีอีโก้หลักๆอยู่ด้วยกันสองประเภท ประเภทแรกคือผู้มีอีโก้แบบองค์รวม คือกลุ่มคนที่ทำอะไรด้วยตรรกะเหตุผล เพื่อที่จะบรรลุในสิ่งที่โลกยอมรับ คนกลุ่มนี้จะเข้าสู่สภาวะ top form ได้ เมื่อเข้าใจถึงจุดหมายและคุณค่าของสิ่งนั้นที่มีต่อโลกใบนี้ ประเภทที่สองก็คือผู้มีอีโก้แบบปัจเจกบุคคล คือกลุ่มคนที่ทำอะไรตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เพื่อบรรลุจุดสูงสุดทางด้านอารมณ์บางอย่างที่ตัวเองต้องการ คนกลุ่มนี้จะเข้าสู่สภาวะ top form ได้ เมื่อเข้าใจถึงสภาวะอารมณ์ที่ตัวเองต้องการ และการที่ผู้มีพรสวรรค์ทำการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ด้วยตรรกะเหตุผล ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับผู้มีอีโก้แบบองค์รวม ที่ใช้เหตุผลในการหาความหมายของสิ่งที่ทำเพื่อที่จะแสดงศักยภาพของตัวเอง หรือว่าสองคอนเซปต์นี้จะเป็นแบบเดียวกัน เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าเหตุผลตรรกะเป็นตัวกลาง แต่เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นแบบนั้น นั่นก็เท่ากับว่าพวกอัจฉริยะที่ทำอะไรโดยต้องเข้าถึงอารมณ์ก่อน ก็จะต้องเป็นกลุ่มคนที่มีอีโก้แบบปัจเจกบุคคลนะสิ แบบนั้นใช่หรือเปล่านะ คำถามมากมายผุดขึ้นมาในหัวของอิซางิ แล้วอยู่ๆอีกความคิดก็แวบเข้ามา ไม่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 สิไม่ใช่ ยังขาดอะไรไป ถึงแม้ว่าพวกอัจฉริยะดูเผินๆแล้วจะทำอะไรตามอารมณ์ แต่ลึกๆแล้วข้างในพวกเขาก็มีเหตุผลในการไล่ตามคุณค่าหรือความหมายบางอย่างที่สัมพันธ์กับตนเองเช่นกัน และนั่นแหละก็คือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอัจฉริยะทำให้เกิดการสร้างสรรค์ที่คาดไม่ถึงที่มาจากพวกเขา อย่างเช่นลินที่ต้องการการต่อสู้ที่ดูเดือดเลือดพล่านจนตัวตาย โนอาที่ต้องการต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่า ส่วนโลกิก็อยากที่จะเอาชนะโนอาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเหนือกว่า พวกอัจฉริยะจะว่าไปแล้วก็เป็นพวกที่มีเหตุผลเหมือนกันนี่นา และเมื่ออิซางิได้ข้อสรุป เขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา โอ้ให้ตายสิ นี่มันจู่ๆทั้งหมดก็ลงล็อกตามกรอบการวิเคราะห์ของฉันเลยแฮะ อิซางิรู้สึกแปลกใจในความคิดของตัวเอง ที่จู่ๆพอจะคิดได้ เรื่องทั้งหมดก็ประติดประต่อกันได้อย่างง่ายๆ แบบที่ไม่ต้องพยายามเค้นสมองอะไรเลย จากนั้นเขาก็ทำการคิดต่อ ถ้าเกิดว่าอารมณ์และความมีตรรกะเหตุผล คือสิ่งที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกัน ฉันก็สามารถตีความได้ว่า โลกไม่ได้วิวัฒนาการโดยหมุนรอบอัจฉริยะแบบเดียวอย่างที่ฉันคิด แต่อัจฉริยะจะถูกค้นพบได้ เพราะมีเหล่าคนที่มีพรสวรรค์อยู่ที่นั่น พวกเขาต่างก็ยอมรับชื่นชมกันและกัน ต่อสู้ห้ามหันกัน อีโก้ของทั้งสองจะถูกเหลาให้แหลมคมขึ้น ผ่านการต่อสู้ที่ดุเดือด และนั่นแหละคือเส้นทางทั้งหมดที่ฉันเองก็ผ่านมา ไม่สิ ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ต้องบอกว่าทั้งหมดนี่คือพัฒนาการที่เกิดขึ้นของบลูล็อคต่างหากล่ะ แล้วทันใดนั้นอิซางิก็เข้าใจถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องที่เอโกะบอก อ๋อ ค่ะเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้ว อัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างชั้นกันเลย แต่พวกเขาต่างอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างก็เป็นตัวกระตุ้นซึ่งกันและกันต่างหากล่ะ อิซางิคิดสรุป คำตอบสุดท้ายที่ได้ทำให้หัวใจของอิซางิเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น ตัดมาที่สถานการณ์ในสนาม โลกิพุ่งตรงเข้ามาเบื้องหน้าของเขาคือแนวรับของทีมบัสซาร์ดเหมือนเช่น ที่กำลังพยายามจัดขบวนกันอยู่อย่างพลวัน มาแล้วมาแล้วหมอนี่เลี้ยงเข้ามาแล้วโว้ย เราต้องการคนในการป้องกันให้มากกว่านี้นะเฟ้ย ไลจิตะโกนสั่งการ ฮิโอริที่วิ่งลงมาเล่นป้องกันก็รีบตอบกลับไป โอเค รับทราบผมมาแล้วผมมาแล้ว ฮิโอริเลือกที่จะวิ่งคอยระวังผู้เล่นแนวรุกคนอื่นๆ ที่อยู่นอกเหนือจากโลกิ โนอาวิ่งตามเข้ามาดวลกับโลกิอีกครั้ง เขาใช้แขนเหนี่ยวรั้งตัวโลกิไว้ โลกิก็ทำการพลิกบอลหลบมาอีกทาง การดวลกันของทั้งสองอยู่ในการเฝ้ามองของอิซางิ เขามองไปพลางก็คิดหาวิธีในการรับมือไป ตอนนี้สมองของฉันโล่งแบบสุดๆไปเลย ฉันทำได้แน่ จนกระทั่งถึงตอนนี้ ฉันมัวแต่คิดและทำแบบพวกอัจฉริยะมากเกินไป จนลืมไปว่าที่จริงแล้วฉันไม่ได้เป็นแบบพวกนั้นเลยสักนิด อัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ ผู้มีอีโก้แบบองค์รวม และผู้มีอีโก้แบบปัจเจกบุคคล ต่างคนต่างก็มีหนทางที่จะใช้ความสามารถในแบบของตนเองได้ ซึ่งความสามารถนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ หากว่าพรสวรรค์และความพยายามของฉันไม่สอดคล้องกัน ดังนั้นสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือการคิดแบบผู้มีพรสวรรค์ อิซางิตัดสินใจแน่วแน่ จากนั้นก็หันไปมองที่คนคนหนึ่งที่ในเกมนี้สร้าง อิมแพค ปรากฏการณ์ต่อสู้ในระดับใกล้เคียงกับพวกนักเตะอัจฉริยะได้อย่างไม่น้อยหน้า ไกเซอร์ เขาสามารถยืนหยัดต่อสู้กับพวกอัจฉริยะได้อย่างไรกันนะ หมอนี่เริ่มมีประสิทธิภาพอย่างมีนัยสำคัญในแมตช์นี้ ก็ตอนเมื่อเขาเลิกยึดติดกับตัวฉัน และตัวเลือกที่เขาใช้ก็คือการเล่นที่เป็นเหตุเป็นผลที่มากขึ้น ไกเซอร์เลือกที่จะต่อบอลกับไลจิ และผู้เล่นคนอื่นๆในบลูล็อก บีบให้พวกเขาเหล่านั้นต้องร่วมเล่นด้วย นั่นก็คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างของไกเซอร์เปลี่ยนไป ในเมื่อไกเซอร์ทำแบบนั้น แล้วทำให้สถานการณ์ที่เป็นรองพลิกกลับมาได้ ดังนั้นฉันเองก็จะต้องทำบ้าง ฉันจะต้องเลิกยึดติดกับความคิดเดิมๆ ความรู้สึกขัดแย้งที่มีต่อลิน ความรู้สึกโกรธแค้นที่มีต่อไกเซอร์ และความรู้สึกชื่นชมที่มีต่อโนอา ฉันต้องทิ้งมันไปให้หมดเลย อิซางิวิ่งไปคิดไป ในเวลานี้อิซางิตั้งสมาธิจดจ่ออยู่กับตัวเอง จนเข้าสู่สภาวะ flow เอาล่ะ ในเมื่อฉันทิ้งทุกอย่างได้แล้ว แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่ฉันเหลืออยู่ อิซางิถามตัวเอง แล้วภาพภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ภาพของตัวเองในอดีตที่กำลังก้มหน้าร้องไห้อยู่คนเดียว ภาพของไอ้คนอ่อนแอที่ทำได้เพียงแค่ยอมรับในชะตากรรมของความพ่ายแพ้ แล้วก็พูดอ้อนวอนได้แค่คำว่า ฉันอยากชนะบ้างจังเลย ในวินาทีนั้นอิซางิก็เข้าใจทุกอย่างได้อย่างทันที ว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่ตนเองต้องการมากที่สุดคืออะไร อ่า ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุด ยิ่งกว่าอะไร สิ่งนั้นก็คือชัยชนะยังไงล่ะ ฉันพูดแบบนั้นถูกใช่ไหม อิซางิโยอิจิ อิซางิทำการพูดกับตัวเอง พันสมองก็รู้สึกโล่งสบายแบบที่ตัวเองไม่เคยรู้สึกมาก่อน ตัดกลับมาสถานการณ์ในสนาม โนอาใช้ไหล่กระแทกเบียดโลกิที่พยายามจะเร่งความเร็วหนี ไลจิและฮิโอริต่างก็ตั้งหลักเตรียมรับมือโลกิอยู่ห่างๆ ป้องกันตามจังหวะของโนอาเอาไว้นะเจ้าพวกโง่ ไลจิตะโกนบอก ฮิโอริก็พยักหน้ารับทราบ โลกิที่เห็นดังนั้นก็สบโอกาสเขาแสยะยิ้มออกมา เอาล่ะตรงนั้นสินะ โลกิพูดพร้อมกับที่ทำการดีดบอลเร็ว ผ่านช่องว่างตรงกลางระหว่างฮิโอริและไลจิไป บอลถูกส่งต่อให้กับลิน เขาใช้เท้าซ้ายจับบอลเอาไว้ เบื้องหน้าก็มีอิงาราชิอลิเก่ากระโดดเข้ามาขวาง มามามาเข้ามาเลยไอ้ปีศาจมาเจอกันอีกครั้งหน่อยเฟ้ย อิงาราชิตะโกนท้าทาย ลินจ้องมองกลับไปอย่างนิ่งๆ ในใจก็คิดถึง play การเล่นถัดไปของตนเอง ถ้าฉันพุ่งเข้าใส่ไอ้พระเวรการละครนี่ มันคงจะต้องทำท่าแกล้งล้มแบบเดิมอีกแน่ๆอ๋อ เพราะแบบนั้นโลกิถึงได้เลือกเล่น play แบบนี้ ส่งลูกมาให้ฉันได้มีพื้นที่ในการเล่นสินะ นี่เป็นคำสั่งของนายที่บอกให้ฉันทำการหลบไอ้พระเวรการละคร ในแบบที่มันไม่ทันจะได้แต่โดนตัวฉันเลย แบบนั้นใช่ไหมล่ะโลกิ คิดจบ ลินก็เลี้ยงบอลหลบอิงาราชิไปได้อย่างรวดเร็ว ความเร็วและความคล่องตัวของลินทำให้อิงาราชิที่เล็งจังหวะพุ่งเข้าใส่คว้าจับไว้ได้เพียงแค่อากาศเท่านั้น โลกิที่เห็นลินเล่น play นี้ก็ยิ้มออกมาทำได้ดีมากแบบนั้นล่ะโลกิเอ่ยปากชม ลินพุ่งตรงไปด้านหน้าก็มีเบอร์เคนสต็อกและเมนเชอร์เข้ามาขวางไว้ ขวางทางหมอนี่ไว้ซะ เมนเชอร์พูดให้สัญญาณ เบอร์เคนสต็อกก็พยักหน้าตั้งสมาธิ ลินแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปาก พร้อมกับที่พุ่งเข้าใส่ทั้งสองอย่างทันที มาเลยไอ้พวกโง่เข้ามาพร้อมๆกันซะให้หมด ฉันจะอัดพวกแกให้คว่ำแบบทีเดียว ให้รู้ซึ้งไปเลยว่าปีศาจที่แท้จริงน่ะมันเป็นยังไง ลินประกาศกร้าว เขาพุ่งเข้าตรงกลางช่องว่างของเมนเชอร์และเบอร์เคนสต็อกพร้อมกับที่ใช้มือผลักยันทั้งสองจนเสียหลัก และในจังหวะที่ลินกำลังจะพุ่งทะลุไป เบื้องหน้าของเขาจู่ๆอิซางิก็ปรากฏตัวขึ้น แค่อัดคนสองคนได้แบบนั้นน่ะ มันยังไม่สะใจนายพอใช่ไหมล่ะ เพราะว่าคนที่นายกำลังรออัดมากที่สุดน่ะ ก็คือฉันคนนี้ใช่ไหมไอ้งั่ง อิซางิพูดท้าทายพร้อมกับที่วิ่งพุ่งเข้าหาลิน พร้อมกับที่ภายในใจก็คิดขึ้นมาว่า ลินถ้าหากว่านายคือปีศาจที่อยู่ในฝั่งของอัจฉริยะแล้วล่ะก็ ฉันก็จะขอเป็นปีศาจที่อยู่ในฝั่งของผู้มีพรสวรรค์เพื่อที่จะจัดการนายแล้วกันนะเข้ามาเลยลินมาลองเจอกับฉันที่เปลี่ยนเป็นคนใหม่หน่อยเป็นไงอิซางิคิดส่วนทางด้านลินเมื่อเห็นอิซางิเข้าก็พุ่งเข้าใส่ทันทีและเรื่องราวของตอนที่สองร้อยแปดสิบสองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนื้อหาในตอนนี้กำลังสนุกเลยนะครับประเด็นที่เราจะมาคุยกันก็มีหลายประเด็นอีกเช่นเคยประเด็นแรกก็คือในที่สุดอิซางิก็เข้าใจสักทีว่าแท้ที่จริงแล้วอัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ต่างก็เท่าเทียมกันทั้งสองเป็นกลไกที่ผลักดันซึ่งกันและกันตามกลไกของโลกก็ต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าบทพูดของอิซางิในตอนนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเข้าใจค่อนข้างยากส่วนตัวผมก็อ่านหลายรอบมากๆพยายามคิดหาจุดเชื่อมโยงว่าทำไมจู่ๆอิซางิถึงได้เข้าใจซึ่งผมขออนุญาตตีความว่าอิซางิมองว่าการทำอะไรตามอารมณ์คือตัวแทนของอัจฉริยะส่วนการทำอะไรตามเหตุผลคือตัวแทนของคนที่มีพรสวรรค์และเมื่อถึงจุดที่อิซางิค้นพบว่าการทำตามอารมณ์ของอัจฉริยะแท้จริงแล้วก็มีเหตุผลซ่อนอยู่นั่นก็เลยทำให้อิซางิเข้าใจได้ว่าอัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์แท้จริงแล้วมีความเท่าเทียมกันก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมเข้าใจหรือตีความอะไรผิดไหมแต่ถ้าเกิดว่าตีความผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องชื่อตอนฉันต้องการคุณผมคิดว่าอาจารย์ผู้เขียนน่าจะสื่อประมาณว่าอัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ต่างก็เป็นฟันเฟืองกันและกันต่างคนต่างก็ต้องการกันแบบชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้อะไรแบบนั้นเลยประเด็นต่อมาผมชอบการที่อิซางิเอาการต่อสู้ดิ้นรนของไกเซอร์มาเป็นต้นแบบมากๆตรงนี้มันเหมือนกับว่าอิซางิเข้าใจแล้วว่าการลอกเลียนแบบวิธีการของคนนั้นคนนี้คนนู้นก็เป็นเรื่องปกติทั่วๆไปนั่นแหละหากเจออะไรที่ดีก็นำมาใช้ได้เลยไม่ต้องมามีฟอร์มอะไรทั้งสิ้นให้มันเสียเวลาประเด็นต่อมาก็คือคำพูดของอิซางิที่บอกว่าตัวเขาเองนั้นจะต้องทิ้งทุกอย่างไปโดยเฉพาะกับคำพูดที่พูดว่าต้องทิ้งความอาฆาตที่มีต่อไกเซอร์ทิ้งไปตรงนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของเพื่อนๆนักอ่านหลายๆท่านเลยนะครับที่บอกในทำนองว่าการที่อิซางิและไกเซอร์คือผู้มีพรสวรรค์แบบเดียวกันบางทีแล้วนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคู่หูนักเตะพรสวรรค์ใจเกเรก็เป็นได้ก็ว่ากันไปนะครับก็ไม่รู้จะเป็นงั้นไหมก็คงต้องมารอดูกันประเด็นต่อมาผมชอบสิ่งที่อิซางิค้นหาคำตอบว่าสิ่งที่ตนเองต้องการที่สุดคืออะไรแล้วจู่ๆภาพในอดีตก็ปรากฏขึ้นซีนนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า Impact แล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับอิซางิมากๆต้องยอมรับเลยว่าอาจารย์ผู้เขียนเก่งมากๆที่สามารถดึงอารมณ์คนอ่านให้ร่วมไปกับการหาคำตอบของอิซางิได้ด้วยประโยคเพียงแค่ประโยคเดียวประโยคที่บอกว่าฉันอยากชนะประเด็นต่อมาก็คือในที่สุดลินก็สามารถจัดการอิงาราชิจนได้ก็เรียกได้ว่าสมกับที่เป็นลินจริงๆที่พอได้บอลปุ๊บก็รู้ได้ทันทีว่าต้องทำอะไรครั้งนี้ลินเลือกที่จะไม่หลงเข้าไปติดกับแบบเดิมจนต้องเสียฟาวล์อีกแล้วแล้วประเด็นสุดท้ายที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือตัวตนใหม่ที่อิซางิค้นพบจะเป็นแบบไหนกันนะไอ้คำว่าปีศาจของผู้มีพรสวรรค์รูปแบบการเล่นที่ออกมาจะเป็นอย่างไรก็นึกไม่ออกเลยจริงๆก็คงต้องมารอดูกันในตอนหน้านะครับบลูล็อคมันอะไรกันนี่ทำไมมันถึงได้สนุกทุกตอนขนาดนี้แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ